สวัสดีครับสำหรับช่วงนี้จะพามาชมสำหรับ เรื่องพระเครื่องสำหรับผู้ที่ชื่นชม ชื่นชอบเรื่องพระเครื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกจิต่างๆ ของเมืองไทย และวันนี้เราจะมา พาชมเหรียญของ พระครูสุริยันโฆสปัญโญวัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม หรือพระอาจารย์สุริยันโฆสปัญโญ ซึ่งท่านเป็นสายธรรมของหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญนะครับ วันนี้เราก็จะพาชมและ รีวิวเหรียญ รุ่นหนึ่งของท่าน นะครับ ของแท้ที่ได้มาจากวัดมาจากมือท่าน จะเป็นสภาพคือมาพร้อมกรอบ อาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ เพราะว่าได้มาหลายปีมาในพร้อมกรอบสภาพอย่างนี้ออกจากวัดเลย จะเขียนว่ารุ่นหนึ่งพระอาจารย์สุริยันโฆสปัญโญ วัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งสำหรับ พระ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในยุคปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับของท่าน สำหรับด้านหน้าเป็นครึ่งองค์จะ มีเลข9ที่สังคติ และจะมาพร้อมกรอบสภาพอย่างนี้เลยที่ออกจากวัด ไม่ได้ออกนอกกรอบนะครับ ถ้าไม่ชัดก็ถือว่า ไม่ว่ากันนะครับ เรามีที่ได้มาจากวัดจริงๆ รับมาจากมือของพระองค์ท่าน เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งของอาจารย์สุริยันโฆสปัญโญ วัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม และด้านหลัง ก็เป็นดวงยันที่สวยงามมาก นะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดและก็พลาสติกอาจจะเก่าหน่อย เพราะว่า ไม่กล้าออกจากกรอบ และปัจจุบันก็ไม่ทราบว่าการเช่าหาราคาเหรียญรุ่นนี้ เท่าไหร่ และน้อยคนที่จะได้ เพราะท่านอาจจะไม่สร้างมากมาย แล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ รู้ว่าประวัติเหรียญรุ่นหนึ่งท่านสร้างมากี่องค์ และเป็นเหรียญองค์หนึ่ง พระองค์หนึ่งที่เป็นพระสุปฏิปันโนในยุคปัจจุบันก็ว่าได้ สวยงาม นี่นะครับ พระอาจารย์สุริยันโฆสปัญโญ ใต้ ชื่อจะเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ สวยงามมาก ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมด้วยกัน ก็ขอบคุณอีกทีหนึ่งสำหรับท่านผู้ติดตาม FC ต่างๆ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัย ขอบารมีองค์พระอาจารย์สุริยันโฆสปัญโญคุ้มครองทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยกัน ขอบคุณสวัสดี